สวัสดีครับเชฟไก่ดูดนิ้วครับ วันนี้ผมได้ซื้อ บ๊วยแดงสตรอเบอรี่ น้ำหนัก 5 กิโลกรัมครับผม ผมจะเอามาแพ็คแบ่งถุงขายห่อละ 10 บาทครับทุกคน ขนาดถุงที่ผมจะใช้ก็คือขนาด 4x6 นะครับผม เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมจะใส่กี่ชิ้นและผมซื้อมาเท่าไหร่นะครับ แล้วแพ็คเสร็จแล้วผมจะได้กำไรกี่บาทนะครับ ต่อ บ๊วยแดงสตรอเบอรี่น้ำหนัก 5 กิโลกรัมนี้นะครับผม ลูกเขาก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเขาจะคะไซส์มานะครับนี่ มีไซส์ประมาณนี้นะครับไซส์ใหญ่ นะครับมีไซส์เล็กๆด้วยนะครับผม ถ้าไซส์เล็กๆนี้ผมจะใส่อยู่ที่ประมาณ8-9 ชิ้นนะครับถ้าไซส์ใหญ่ปกติแบบนี้นะครับผมจะใส่อยู่ที่8 ชิ้นนะครับต่อ1ห่อนะครับเดี๋ยวผมจะแพ็คให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยครับผม ถ้าเกิดเป็นไซส์ประมาณนิ้วโป้งมือนะครับผมจะใส่อยู่ที่8 ชิ้นแบบนี้นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับทุกคนครับนี่ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเป็นไซส์เล็กๆลงมานะครับไซส์เล็กๆลงมาเราก็ใส่อยู่ที่9-10 ชิ้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอาแพ็ค เขาให้เสร็จนะครับแล้วผมจะมานับให้ทุกคนได้ดู ว่าจะได้กำไรกี่บาทครับ ผมได้ทำการแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม5 กิโลกรัมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาร้อยเป็นพวงแบบนี้นะครับนี่เข็มผมก็ทำเองนะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับพวงหนึ่งผมจะใส่อยู่ที่15 ชิ้นนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะร้อยเป็นพวงให้เสร็จแล้วก็จะมานับให้เพื่อนๆดูครับว่าจะได้กี่พวงครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน เราพร้อมไปส่งตามร้านชำแล้วครับผม นี่ครับ เราทำได้ทั้งหมด 6 พวงครับทุกคนครับผม พวงละ 15 ชิ้นนะครับ ถ้าส่งชิ้นละ 8 บาท 1 พวงจะมีราคาอยู่ที่ 120 บาทนะครับ 6 พวงนี้ 120 บาท คูณ 6 ก็ 720 บาทครับทุกคนครับ ผมซื้อบ๊วยแดงสตรอเบอรี่มา 5 กิโลกรัมในราคา 580 บาทครับทุกคนครับ ลบ 720 บาทนะครับ ผมจะขึ้นกำไรในการที่เราขายส่ง 8 บาท กำไรและต้นทุนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับ ผมใช้ถุงไปประมาณนะครับ คิดโดยเฉลี่ยก็ประมาณ 20 บาทนะครับ ประมาณ 20 บาทนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้น เราส่งราคาส่ง 8 บาทไว้ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ราคาขายปลีกนะครับ 10 บาท ผมจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับทุกคน ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับทุกคน เชฟไก่ดูดนิ้ว
<laughs>